วันนี้เราก็อยู่ในเกม Decollate Decoration เวอร์ชัน Demo เราจะถูกรับบทเป็นสาวน้อยที่ตุยแล้วนะคะ แต่คลั่งรักชายหนุ่มผู้นี้เป็นอย่างมากแฮ่โอ้ย ยุงเข้าแต่หัววันเลยแฮะ เป็นอากาศธาตุดีๆนี่เอง ความปรารถนาของเธอยังไม่ถูกเติมเต็ม จึงทำให้เธอไปสู่สุคติไม่ได้ และนี่ก็ยิ่งทำให้เธอเป็นวิญญาณหลอนที่มาเยือนในฝัน และสาปแช่งผู้ชายคนนี้อีก ก็สวัสดีมีประโยชน์แค่วันนี้แล้วก็อยู่กับเกม Decollate Decoration นะคะไปเลยปะ โอ้ เดี๋ยว เปิดมาก็ตุยเลยอ่ะ คุณตาย จุดจุดจุด คุณพบว่าตัวเองอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง และคุณก็ตระหนักได้ว่า คุณตายแล้วจริงๆ คุณสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณไม่เคยทำชั่วใดๆเลยจริงๆนะ จิตวิญญาณของคุณคงได้รับการพิพากษาอย่างดีแน่นอน ขวาเหรอ คุณมองขึ้นไปที่อพาร์ตเมนต์และนั่นคือตอนที่คุณตระหนักได้ว่า คุณมาที่นี่เพื่อพบเขา <laughs> สูงฉลาดและเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ชายที่นิสัยอ่อนโยน แถมเขายังมีอารมณ์ขันตอนเช้า7 โมงอีกด้วย ฉันรักเขาอะ รู้สึกเหมือนกำลังไปสู่โลกแห่งความตายยังไงก็ไม่รู้ คุณขึ้นบันไดที่เป็นสนิมไปยังอพาร์ตเมนต์ กิ่งประตูเขาใช้ไม่ได้ซะงั้นนะ คุณเลยเคาะประตูแทน สวัสดีค่ะ What the hell อะไรเนี่ย แต่เขาไม่สามารถเห็นคุณได้ เขาไม่เคยสังเกตเห็นคุณมาก่อนเลยด้วยซ้ำ เอา
เป็นผีเวอร์ชั่นจิบจิบค่ะ
มันเกิดความกลัวในการจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน มันไม่สำคัญอีกต่อไป มันจะเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนกันนะ ความคิดที่จะแยกไปจากเขา มันฟังดูน่ากลัวยิ่งกว่าการตกนรกซะอีก คุณรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังสั่นไหว ลึกลงไปในร่างกายของคุณกำลังเสื่อมสลาย คุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณโหยหาเขามากๆเลย คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร หากคุณไม่สามารถไปหาเขาได้อีกต่อไป ก็ต้องพาเขาไปด้วย <laughs> <laughs> คุณแน่ใจว่าเขาคงเข้าใจเรื่องนี้ คุณต้องพาเขาไปอยู่ก่อนที่วิญญาณคุณจะจากไป เอาแล้วนะคะ คุณจะต้องฆ่าคนรักของคุณ ทำไมเขาไม่เห็นฉันเลยล่ะ คนเราสามารถสัมผัสได้ถึงผีได้จริงๆหรือเปล่านะ แต่มันก็ไม่สำคัญหรอก เพราะไงฉันก็จะฆ่าเขาอยู่ดี หัวข้อนะคะ ลองสัมผัสสิ่งของหรือพูดคุยกับเขานะคะ แล้วก็พาเขาไปอยู่กับฉันนะคะ อย่างไรก็ตามการตอบโต้กับโลกสิ่งมีชีวิตทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นขีดจำกัดเลยเหรอ เว้ย ได้ไงวะเนี่ย พระองค์ตรัสบอกคุณไว้ว่าเหลือเวลาอีก 49 วันก่อนที่จะขึ้นสวรรค์นะคะ จะได้ขึ้นสวรรค์จริงๆหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ ให้มาหาคุณก่อนเนี่ยกำหนดเวลา 49 วัน มันคงเป็นเรื่องแย่มากเลย ถ้าคุณทิ้งโลกนี้ไปไว้เพียงลำพังนะคะ เรามี 4 หัวข้อตัวเลือกนะคะ ก็มีพูดคุย แล้วก็อะไรอะ poltergeist เข้าฝัน แล้วก็คำสาป ลองเริ่มอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนละกัน พูดคุยอะ
สวัสดีจ้า คุณเห็นเขาหรือเปล่าอะ
คุณคุยกับเขานะคะ เขาไม่สามารถมองเห็นคุณได้ คุณเชื่อว่าผู้คนกำลังสามารถสัมผัสผีได้จริงๆ My God คุณเหนื่อยแล้วต้องการพักผ่อน อ๋อ อย่างนี้นี่เองก็คือ1ตัวเลือกเท่ากับเราต้องนอนไปแล้ว1วันทุกคน โอ้ยเป็นผีนี่มันยากเนาะ ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์สินะ เขาหยุดไปตั้ง 2-3 วัน แต่แล้วก็ต้องกลับไปโรงเรียนอีกครั้ง คุณนั่งเพ้ออยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาในช่วงเวลาบ่ายวันธรรมดาของวันหนึ่ง ถึงแม่คิดถึงพ่อจัง ขณะที่คุณนั่งอยู่ตรงนั้น แม่คงโทรไปบ้านเพื่อนคุณทีละหลัง ขณะที่คุณพ่อคงกำลังขับรถไปตามหาคุณอย่างสิ้นหวัง เอ้าน้องเสียยังไงวะเนี่ย วันที่2เลยนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สังเกตเห็นคุณ อ่ะ มา ไม่คุยแล้ว เข้าฝันเลย มา ก๊อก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  คุณปรากฏตัวในฝันของเขา มันแทบจะรู้สึกเหมือนว่าคุณได้คุยกับเขา นั่นทำให้คุณมีความสุขสุดๆ แล้วเป็นไง คุณเหนื่อยอีกแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการนอน โห มันผ่านไปทีละวีคเลยอะทุกคน ผ่านไปอีก1สัปดาห์ โห ยากมากเลยอะ เขาใช้เวลาอยู่กับอพาร์ตเมนต์ของเขาอย่างน้อย น้อยๆของเขาอย่างประหลาด พอมาคิดดูเขาก็บอกว่าเขาจะต้องทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านหนังสือนะคะเพราะผู้ชายเขาทำงานที่ร้านพาร์ทไทม์นะคะ เอ้ย ผู้ชายเขาไปทำงานที่ร้านหนังสือนะคะ คุณอยากจะไปกับเขาจริงๆ เอ้ยจะไปยังไง แค่นี้ก็ยังเหนื่อยเลย แต่คุณไม่สามารถออกจากห้องเขาไปได้ในตอนนี้ อาจจะมียันกันออก <laughs> มียันกันออก ไม่มียันกันเข้าด้วยนะ มียันกันออก คุณนั่งลงบนพื้นอย่างไม่เต็มใจ น้ำหนักเดียวที่คุณรู้สึกในร่างกายอันไร้วิญญาณของคุณคือหัวใจที่หนักอึ้ง หนักอึ้งของคุณผ่านไปอีกแล้วอะ อาทิตย์ที่3เฮ้ย ผู้ชายเริ่มคุยกับเราแล้วเลย โอ้ย ฉันนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้ โอ้ขอโทษแล้วกันที่เข้าไปฝัน โพเตอร์ไกรอันนี้ไม่รู้อะลองมาอ่ะ แบะอ๋อ หลอกแบะ คุณกลายเป็นวิญญาณร้าย อ้าว เข้าฝันไม่พอมาหลอกอีก แม่งตกนรกแน่เลย หากคุณกำลังสร้างความสยองขวัญให้เขาได้อย่างตามใจชอบนะคะ ตอนนี้ได้สร้างความสยองขวัญให้กับเขาไปแล้ว นั่นมันไม่เหมือนกับตอนที่คุณยังมีชีวิตอยู่หรอกเหรอ โอ้ยผ่านไปอีกอาทิตย์แล้วแก ผ่านไปอีก1 สัปดาห์แล้ว คุณจะต้องการให้เขาตาย แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ผิดอะ คุณตระหนักได้ว่าสิ่งเดียวที่คุณจะต้องการคือการพูดคุยกับเขา แต่เขาจะรับรักเราไหมอะเราเป็นผีนะ แต่ตอนนี้คุณคิดเรื่องนั้นไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เศร้าอะ เกิดอะไรขึ้น แม่เหรอ คุณตื่นแล้วเหรอ คุณรู้สึกยังไงบ้าง เอ้า ผมกำลังจะไปทำงาน ช่วยซื้ออะไร ฉันกำลังจะไปทำงาน ช่วยซื้ออะไรให้คุณหน่อยเหรอ ได้ไหมเหรอ เฮ้ คือหมายความว่าไง คุยกับเราอ่ะ คุยกับผี เอ้ย ไม่ใช่เราอ่ะ ผี คุยกับคนได้เหรอ อาหารเสริม แต่คุณก็ยังไม่ได้จ่ายเงินคืนฉันเลย สำหรับสิ่งที่ฉันได้รับมาคราวก่อนนะ ฮะ อ๋อ ไม่ทันเมื่อกี้ เอ้า แล้วผีไปติด ไม่ใช่ดิ ผีไปติดเหรอ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะคะ นี่คงเป็นจุดสิ้นสุดของเวอร์ชันสาธิต จบแล้วนะคะทุกคน ในเวอร์ชันเต็มนอกเหนือจากตอนจบทั้ง 6 ตอนนะคะ เราจะมีเพิ่มตอนพิเศษขึ้นมาอีก ก็โปรดติดตามนะคะ เย้ ถ้าสมมติว่าเปิดมาฉันแบบไปหลอกเขาเลยอะ ได้ไหม กูมาหลอกมึง แหละ หลอกน่ารักไปปะวะ อ่ะ ได้หลอกนะคะ แล้วก็ มีดมันหนักเกินไปอ่ะ ฉันก็เลยทำหล่นลงพื้น เอา เป็นผีที่เซ่อจริงๆเลย โชคร้ายจริงๆเลย เนื้อเรื่องเดิมทุกคน ก็คือเขาไปโรงเรียน แต่เราสงสัยอันเนี้ย เรายังไม่ได้ไปลองเลย ก็คือคำสาป สาปแม่ม
นี่แน่สาบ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 ไปเลย
คุณสาปแช่งเขา คุณภาวนาจากใจว่าให้เขาตายเร็วๆนี้ <laughs> ตุยซะ เป็นเนื้อเรื่องตรงเดิมนะคะ เขาตื่นมาเขาว่าไง ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยช่วงนี้ <laughs> ฉันสาปแกไปไง ฉันสาปแกไปแล้ว และรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนจ้องมองฉันอยู่ตลอด แม่บอกว่าฉันควรทำพิธีชำระล้าง แต่ฉันก็ไม่เชื่ออะไรแบบนั้นด้วย คุณรู้สึกร่างกายและผิวหนังของคุณมันเสียวสั้น เสียวสั้นวะสั้น ร่างกายของคุณกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างคุณอยู่ และคุณก็รู้สึกดี เอ้า ถ้าจะเล่นเกมนี้ต่อนะคะ ก็ต้องรอตัวเต็มนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย